สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างฮะ
และสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ
ครับผม
กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สโตร์ลำโพงออนไลน์ .com
AppAccThai .com นะ
ร้านขายสินค้าประเภทลำโพงบลูทูธหูฟังบลูทูธนะ แล้วก็หูฟังด้วย
ครับ
นะฮะออนไลน์จะส่งทั่วประเทศ
ฮะ ครับ
แน่นอนที่เห็นในหน้าจอตอนนี้นะครับ เป็นหูฟัง สไตล์ต้องบอกว่าไม่เคยเอามารีวิวเลย อันนี้คือรุ่นแรกที่เรามารีวิวก็คือตัวหูฟังแบบประเภท
ฮะ
earbud
อ่า earbud
ใช่
ถ้าสงสัยก็คือมันจะมีแบบถ้ายัดใส่ในรูหูมันมีสองแบบนะฮะ
อ่า
in-ear คือเป็นแบบปลั๊ก
อ่า
อุดเข้าไปคือเงียบกริบเลย
ใช่
อ่ะการเสียงรบกวนได้ดีแต่ earbud เนี่ยก็คือแบบ
ครับ แตะอยู่บนหู
ใช่ฮะ
อ่า
คือใส่ใส่ในติ่งหูอะข้างในติ่งหูแต่ไม่ได้ยัดเข้าไปในรูหูนะฮะ
ใช่
มันก็จะได้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งคือมันไม่ไม่อึดอัดไม่รำคาญนะฮะก็จะมีเสียงข้างนอกเข้าไปได้บ้างเวลาฟังไปคุยไปได้อะไรเงี้ย
อ่า อืม
นะครับ
เอาง่ายๆว่าสำหรับคนที่ชื่นชอบหูฟังสไตล์ earbud ต้องเป็นคนประเภทชอบฟังเพลงนานๆ เพราะว่า
ครับ
earbud เนี่ยพอมันเข้าไปอยู่ในหูเนี่ยมันมันจะแปะในรูหู คือมันไม่ได้ยัดเข้าไปแบบ
ฮะ
in-ear
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถใส่นานเพราะว่ามันจะไม่เจ็บหู มันจะต่างจากตัว in-ear in-ear เนี่ยต้องยัดเข้าไปในรูหู
ครับฟังนานหูอื้อฮะ
แล้ว ใช่แล้วก็เจ็บหูด้วย
ฮะถอดออกในหูดับเลยฮะ
ใช่ครับ ซึ่งแน่นอนตัว earbud เนี่ยก็เป็นที่ชื่นชอบของหลาย ๆ ท่าน
ครับ
ก็เพราะว่ามันใส่สบายนั่นแหละใส่ได้นาน
ฮะ
ครับสำหรับยี่ห้อที่เราเอามาคุยวันนี้เนี่ยนะครับ เป็นของยี่ห้อ Ostry
ใช่แล้วอาจจะคุ้นเคยกันดีกับรุ่น
นะฮะ
ก่อนหน้านี้นะฮะ
ใช่แต่ตัวนั้นเป็น in-ear
ครับผม
นะครับตัวนี้ก็คือรุ่น เค ซี ศูนย์ แปด
ครับ
นะครับ เป็นหูฟัง earbud นะครับ
ฮะ
ซึ่งต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นต้องบอกว่าเป็นเอ่อ material นะครับ ค่อนข้างที่จะพรีเมียมเลยแหละ
ใช่แล้วครับ
นะฮะ
เรามาดูกันเลยดีกว่า
ครับ
นะครับพี่ช้างก็นี้มาใน packing ที่เรียกว่าแบบก็เก๋ดีฮะ
ฮะ
สวยดีนะครับก็มีส่วนบนนะฮะไม่มีอะไรฮะแล้วก็ส่วนล่างแค่นี้เอง
ครับ
นะครับส่วนตัว packing เขานะตัวนี้เป็นพลาสติกใสครอบไว้นะฮะ
นะฮะ
อ่าถอดมาดูเลยนะ
โอเค
จุดเด่นเลยฮะตัวนี้มาคือตรงนี้เลยฮะตลับแป้งนี่นะฮะ อ่า
นี่ครับ เหมือนตลับแป้งเลย
ใช่ครับตัวนี้คือเป็นที่เก็บ
นะฮะ
หูฟัง
เป็น hard case เลย เป็นเป็นพลาสติกนะครับ
ครับผม ครับเหมือนตลับแป้งนะฮะแข็งนะแข็งแรง
แล้วก็ ใช่
นะครับ
นะครับ สกรีนโลโก้ของ Ostry ลงไปด้วย
ใช่ครับแล้วก็ตัวนี้สำหรับเก็บสายนะฮะแล้วก็ม้วนแล้วก็หูฟังใส่ข้างใน
นะครับ ใช่ ใช่
นะครับเก็บง่ายนะฮะก็
นะครับเดี๋ยวทำให้ดู เดี๋ยวทำให้ดูว่าเก็บยังไงนะครับ
ครับ ก็พกพาง่ายแล้วกันฮะสนี้สำหรับการเดินทางนะฮะ
ฮะ
ส่วนที่ตัวหูฟังมาฮะก็จะมีตัวนี้นะฮะ
อันนี้ฟองน้ำนะครับนี่
ฟองน้ำนะฮะมีมาให้สองเซตนะฮะ
สองใช่ครับสองคู่ก็คือถ้าสังเกตดูฟองน้ำก่อน
ครับ
จะแตกต่างกัน
ตัวนี้คือจะมีแบบเป็นรูหน่อยนะฮะตัวนี้คือ
อ่าเป็นร่องแหละเป็นรูอ่าเป็นโปร่ง
ใช่ตัวนี้ก็จะฟังในลักษณะเสียงว่าเสียงกลางสูงมันจะผ่านได้ดีนะฮะก็จะใสๆถ้าตัวนี้ทึบๆก็จะตัดเสียงสูงลงหน่อยบางทีความถี่สูงอาจจะ
ๆใช่ ฮะ
ทำให้รำคาญหูก็จะซอฟต์ๆลงมาหน่อย
ใช่ก็ทดลองฟังได้
ใช่ครับแล้วแต่ชอบแล้วกัน
นะครับว่าแสงเสียงมันต่างกันยังไง
นะฮะ
นะครับ
แล้วก็จะมีคู่มือมานะฮะ อ่า คู่มือก็ กระจุมกระจิ๋มดีเหลือเกิน
อ่า
อ่าก็มีคู่มือมาให้ครับก็จะดูสเปคต่างๆนะครับ
เอามาพูดถึงสเปคกันก่อนก่อนที่จะเข้าไปที่ตัวหูฟัง
ครับผม
นะฮะตัวนี้ อ่าเป็นหูฟังที่มี driver ขนาดเท่าไหร่พีเตอร์
ตัวนี้นะฮะ driver ของเขานะก็คือเป็นขนาด สิบหก มิลนะครับ
ฮะ
ก็คือถือว่าอ่ะหันให้ดูก็ได้
อืม
ดึงออกมาดูคร่าวๆก็ได้นะฮะ
ฮะ
นะครับ ตัวนี้ driver ขนาด สิบหก มิลนะครับพี่ช้าง
ครับ
ก็เป็นแบบขดลวดแล้วกัน ซี ซี เอ ดับเบิลยู
ฮะ
นะฮะขดลวดทองแดงบริสุทธิ์เลยนะฮะ ก็ทำหน้าที่ก็คือตัวกำเนิดเสียงแล้วกันนะง่ายๆ ส่วนไดอะแฟมก็เป็นลิขสิทธิ์ของตัว Ostry เลยนะฮะคือแบบ
ใช่
อี พี ที Diaphragm
ครับผม
นะฮะ
นะฮะ
ตัวนี้เขาสามารถตอบสนองความความไวความไวเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า เดซิเบล
ฮะ
นะครับ ก็แล้วก็มีความต้านทาน สามสิบสอง โอห์ม
อืม
ซึ่งมันก็จะ match กับ สมาร์ทโฟนทั่วไปขับได้สบาย
ใช่ครับหรือว่าท่านที่ต้องการให้เสียงมันเต็มอิ่มมากขึ้นก็สามารถที่จะใช้ตัวแอมพกพาได้
นะฮะที่ ใช่ครับนะฮะ
นะฮะ
ส่วนตอบสนองความถี่แน่นอนอยู่แล้วฮะ ตัวนี้คือ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์คือ ครอบคลุมที่หูมนุษย์ได้ยิน
ครับ
อ่า ตัวนี้นะฮะ แล้วเขาจะมีความผิดเพี้ยนฮะ distortion เนี่ยคือน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อื
อืมกล้าการันตีเลยนะฮะ
ม ครับผม
แล้วก็ตัวนี้ มันมีอีกข้อมูลสเปคหนึ่งมาพี่ช้างนะ
อะไรฮะ
channel imbalance อ่า
อืมยังไงฮะ
ก็คือความต่างของเสียงระหว่างซ้ายกับขวาเนี่ยว่าไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เดซิเบล
อ๋อ
อ่าพอหูเราจะเริ่มได้ยินประมาณสัก ห้า เดซิเบลจะเริ่มได้ยิน อันนี้คือ มันต่างกันที่เราไม่ได้ยินแล้วกัน อ่าแต่เครื่องมือวัดได้
พูดง่ายๆว่า balance ทั้งสองตัวเนี้ยมันเท่ากันเลย
ครับผม
นะฮะ
นะ ก็ rate power รองรับกำลังขับได้ที่ สิบ มิลลิวัตต์นะฮะ
ครับผม
ตัวนี้สายสายสายมันจะสายเป็นสายแบบ
โอเค
ที พี ยู นะฮะ มันแบบ
ฮะ
ที่ที่แบบว่าไม่ไม่ทำปฏิกิริยากับเหงื่อแล้วกันนะฮะ ก็คือใช้ไปนานก็นิ่มอย่างนี้แหละ
ครับแล้วก็หุ้มด้วยนั่นด้วยนะมีฉนวนหุ้มด้วยนะ
นะฮะ ครับ เหมือนเหมือนเหมือนตะข่ายผ้าตะข่ายถักนะฮะ
ใช่ นะครับ
สายยาว หนึ่งจุดสาม เมตรนะฮะ เอามาดูกันเลย
นะครับอันนี้เป็นหูฟังต้องบอกว่าไม่มีตัว Control Talk นะไม่มี
รับรับโทรศัพท์ไม่ได้ครับ ฟังเพียวๆเลย
เป็นเป็นหูฟังสำหรับฟังอย่างเดียวเลยนะครับ
อ่ะ สักครู่นะฮะ อ่า ผมออกมา อ่า มาดูกันเลย
นะฮะ
ตรงนี้ฮะ ฝั่งแจ็ค สามจุดห้า เขาก็เรียกว่าเป็น coating สีทองเลยครับพี่ช้างนะฮะ
นี่ฮะ
แล้วก็ตัวแจ็ค สามจุดห้า เองเขาตัว body เขานะก็คือจะมีคำว่า Ostry อยู่นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ไซส์เล็กฮะ คือไม่ติดเคสแน่นอนนะ
อ่า
ถ้าเสียบเขาไม่ติดเคสแน่นอน
ครับผม
นะครับ ใส่ใส่เคสรุ่นไหนมาเสียบไม่ติดเคสแน่นอน ไม่ต้องแกะเคสนะฮะ
อืม
สายนี่ก็เป็นสาย ที พี ยู แล้วก็ตัวนี้เป็น
เป็น เป็นผ้าเป็นถักเลยนะครับ
เหมือนผ้าถักหุ้มอีกทีหนึ่ง
ใช่นะครับนะฮะ
นะฮะ ส่วนตรงตรง
ที่
Y ฮะตรง Y ตรงแยกสายออกมาก็จะมี ตัวนี้ฮะ กิ๊บเก๋เล็กๆนะไม่ใช่ไมโครโฟนนะเป็นตัวแยกสายเป็นสายบายเฉยแล้วก็จะมีตัวนี้สำหรับรูดปรับระยะนะฮะว่า ตัวนี้ซ้ายขวาเท่ากันนะฮะบางยี่ห้อบางรุ่นอาจจะมีซ้ายขวาสั้นบ้างยาวบ้าง
อ่าแต่นี้เท่ากัน
อ่าเท่ากันเป็นตัว
นะครับ
Y เลยนะฮะแล้วก็มีตัว adjust ว่าจะให้ปรับระยะให้มันกระชับแค่ไหนนะฮะ
อืม
ส่วนตัว body ของตัวหูฟังฮะตัวตัว
นี่ครับ
housing case เขาเนี้ย
ตัวนี้แหละที่บอกว่ามันพรีเมียมนะครับ
อ่า ใช่ตัวนี้เป็นลักษณะเป็นงานแบบ เป็นสแตนเลสนะอ่า
ใช่ครับ เป็นสเตนเลสคล้ายๆขึ้นผ่านงานแบบ ซี เอ็น ซี
ใช่ครับ
นะครับ นะฮะก็ต้องบอกว่าทั้งสวยแล้วก็แข็งแรง
นะ ครับผม
นะครับ งานประกอบดีมากต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับ
นะ ใช่ฮะ
นะฮะ
ตัว rear casing ด้านหลังเขานะก็จะเป็นว่าเป็นกรวยสแตนเลสอย่างสวยเลยนะฮะแล้วก็ตรง ตรงขาลงมาด้านตรงนี้นะพี่ช้างก็จะมี ตัวเขียนบอกนะฮะเผื่อท่านจะสงสัย
อืม
แอล อาร์
อ่ามีแยกให้ด้วยนะครับ
อ่ามีระบุอยู่ด้านหลัง นะครับ นี่เป็นข้างซ้ายนี่ข้างขวานะฮะ ส่วนด้านหน้าเขาท่านพี่ช้าง นี่เลยเห็นชัดไหมฮะ
นี่ฮะ เป็นสแตนเลสเลย
ใช่ครับแล้วก็จะมีช่องเล็กๆนะฮะสำหรับกำเนิดเสียงออกมา
นะครับ ใช่ครับ
นะฮะ
แล้วก็ปลอกที่หุ้มตัวนั้นนี่ก็เป็นแบบพลาสติก นะครับ
ครับ
นี่ฮะ
อ่าเรียกว่าเก๋ทีเดียว
ต้องบอกว่า เท่าที่เห็นงานเนี่ย เป็นหูฟังที่เป็นงานที่ต้องบอกว่า งานประกอบดีสวยนะครับ
นะนี่การเก็บอ่า
นะฮะเอามาดูการเก็บเนี่ยฮะ <coughs> มีเนี่ยฮะ hard case
ตรงนี้นะครับ
ใส่หูฟังเข้าไปแล้วก็ม้วนสายเนี่ยฮะ
ครับผมก็ เก็บง่ายๆนะ
เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไป พกพาง่ายมากครับ เล็กนิดเดียวใส่กระเป๋ากางเกงได้เลย
ใช่ครับกระเป๋าเสื้อได้แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่านั่งทับอะไรไงฮะก็คือมันเป็น
นะฮะ แล้วมัน
hard case
ใช่เนี่ยฮะ
ครับผม อ่า นี่นะ
นี่ฮะ
ก็ประมาณนี้นะครับ
ใช่นะฮะ พอใส่เข้าไปในกล่องเขาก็
อ่า กระทัดรัดเลย
นี่ฮะ อ่า แล้วเป็นอลูแล้วเป็นแม่เหล็กด้วย
นี่นะครับ
เนี่ยฮะ กล่องเป็นแม่เหล็กเนี่ยฮะ
ครับ
เสร็จละเรียบร้อย
ครับผม
นี่ฮะ
อ่า
ก็ต้องบอกว่า โอ้โห เล็กมาก เพอเพอก็พอๆตลับแป้งของผู้หญิงนะพีเตอร์
ประมาณนั้นนะ
<coughs> นะฮะ โอเค ทีนี้ มาพูดถึงบุคลิกเสียงเขาก่อน เจ้าตัว Ostry KCศูนย์แปด หูฟังแบบ earbud เนี่ย ตัวนี้ นอกจาก
ฮะ
หน้าตาที่ดูหล่อแล้ว material ที่ดูพรีเมียมแล้วเนี่ย งานประกอบดีอย่างนี้เนี่ย แนวเสียงเป็นยังไงนะครับ
ตัวนี้เท่าที่ผมได้สัมผัสมาเลยพี่ช้าง
ครับ
นะฮะก็แนวเสียงรายละเอียดก็คือ สัมผัสแรกก็คือส่วนมากเราจะ ที่มีเยอะคือแบบ in-ear
อ่า
อ่าพอได้สัมผัสแบบ earbud บ้างเนี่ย
ครับ
ความสบายในการสวมใส่แล้วกัน
ฮะ
อ่าสบายหูนะอันดับแรกคือสัมผัสได้เลยนะครับพอเสียงออกมานี่ครับมันโปร่งฮะ
อ่า อ่าฮะ
คือโปร่งรายละเอียดนี่ผมผมถือว่ารายละเอียดเนี่ยทำได้ดีเลย
ครับ
นะครับส่วนเรื่องเบสนี่นะฮะ เรื่องเบสเบสลักษณะที่ว่าเบสออกแบบ ไม่อู้จนเกินไปเหมือน in-ear
อืม
อ่าเบสจะเรียกว่าเบสออกมาออกแล้วออกเลยอ่ะ
อืม
อ่าเหมือนถ้าเป็นลำโพงก็เหมือนลำโพงที่เป็นเบส reflex มีท่อเบสประมาณนั้น
อ่า เสียงไม่อั้น
นะฮะ ใช่ใช่ครับ
นะครับ
รายละเอียดนี่กริบแล้วก็เสียงร้องนี่กังวานดี
อืม
นะฮะบางทีถ้าแบบบางที in-ear คือมันจะรายละเอียดมันจะเยอะเกิน
อ่า
อ่าตัวนี้มันคือมันกลมกล่อมกลางดีและที่สำคัญนะฮะคือถ้าเราเปิดเบาๆแล้วเราฟังไปแล้วก็คุยกับเพื่อนร่วมงานได้
อื
อ่าจังหวะไม่คุยเราก็ฟังเพลงไปจังหวะคุยก็ไม่ต้องเรียกว่าไม่ต้องเอาหูฟังออกอ่าอันนี้ก็เป็นเสน่ห์แบบหนึ่งของแบบ
ม ฮะ
earbud แล้วกัน
อืม
อ่าส่วนพี่ช้างเป็นไงบ้างฮะ
คือสำหรับผมนะครับ ต้องบอกว่าตอนที่ฟังเนี่ย อ่า สำหรับคนที่ชอบสไตล์เสียง เขาเรียกชอบเสียงที่มีแรงปะทะดีๆ คือหมายความว่าเหมือนเวทีเสียงเขาเปิดดีมาก
ฮะ
soundstage กว้างนะครับ ลำโพงไอหูฟังตัวเนี้ย สำหรับท่านที่ชอบเน้นรายละเอียดนะครับ เสียงร้องเสียงดนตรีนะครับ แล้วก็เบสที่หนักแน่นกระชับ
ครับผม
ตัว Ostry เค ซี ศูนย์ แปด ตัวนี้ตอบสนองลักษณะแบบนั้น ถามว่าฟังเพลงได้ไหม
ฮะ
แบบไหนยังไงบ้าง ก็จริงๆฟังได้เกือบทุกแนว
ครับ
นะครับ ต้องบอกว่า เอ่อ ที่ชอบก็คือแนวเอียบัดเนี่ยมันใส่แล้วมันไม่เจ็บหู มันใส่ได้นาน
ใช่ฮะ อ่ะแล้วก็อีกเอกลักษณ์หนึ่งของ
นะครับ
Ostry
ฮะ
อ่าก็คือขับง่ายเปิด
อ่า
volume เบาๆก็ดังกว่ายี่ห้ออื่นของชาวบ้านเขา
ใช่
นะครับ
คือผมอยากบอกงี้ครับว่าสำหรับท่านที่มีโอกาสนะ อยากให้แวะเข้ามาฟัง
ฮะ ครับ
แล้วจะรู้ว่า เอ้ย เฮ้ย เจ้า เค ซี ศูนย์ แปด เนี่ย เสียงมัน มันโปร่งอย่างที่เราพูดจริงหรือเปล่า แล้วก็
ฮะ
คือครั้งแรกที่ฟังรู้สึกว่าเสียงมัน มันพุ่งออกมาหมดเลยอ่ะ คือมันเหมือนกับมัน เอ่อ มันไม่เก็บเลยนะ มันอะไรที่อยู่ในดนตรีเนี่ยมันออกมาให้เราฟังได้เลย
ครับผม
นะครับ อยากให้มาฟังจริงๆ
ฮะ ฮะ
นะฮะ แล้วที่สำคัญเนี่ยมันสวย
ครับ
material อะไรอย่างเงี้ยผมชอบฮะ
แล้วก็นี่รูปแบบมีรูปแบบเดียวใช่ไหมพี่ช้าง
ตัวไหนฮะ
ตัวนี้
ใช่มีสีเดียวนะครับนะฮะ
นะครับมีสีเดียว ครับผม
ราคาเอาเลยราคาดีกว่า
อ่ะตัวนี้อยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ใช่
นะครับ
นะครับ ราคาบางท่านอาจจะบอกว่าแรง แต่อย่างที่บอกครับว่าราคาตัวนี้แหละนะครับ แต่คุณภาพเนี่ยผมบอกว่าเกินราคาแน่นอน ต้องต้องต้องมาลองฟัง
ครับ
แล้วจะรู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่เราพูดมันจริงหรือเปล่า
ฮะ ใช่ครับ
นะครับ ก็มีไว้บริการจำหน่ายที่ สโตร์ลำโพงออนไลน์ ดอท คอม
ฮะ แอปแอคไทย
นะฮะ
ดอท คอม ก็เชิญแวะเวียนมาช้อปปิ้งมาเสียตังค์มาฟังก็แล้วแต่สะดวกแล้วกัน
ใช่ ใช่
ขอให้มาแล้วกันนะฮะ
นะครับ นะฮะ ก็จัดส่งทั่วประเทศอยู่แล้วนะฮะ
ครับ ฮะ
แน่นอนตัวนี้ต้องบอกว่าเราก็ recommend ในรูปแบบของ earbud
ใช่แล้วเอ่
นี นะครับสำหรับท่านที่มองหา
อ
earbud คุณภาพแบบดีๆ พรีเมียม พรีเมียม
ตัวนี้เลย
ตัวนี้เลย
ไม่มีตัวอื่นให้เลือกเพราะเรามี
ใช่ ตัวเดียว
ตัวเดียวแบบเดียว
ก็ตอนนี้หูฟังแบบ
ฮะ
earbud ก็จะทยอยเข้ามานะครับ
ครับ
เพราะว่าบางทีบางท่านบอกไม่อยากฟัง in-ear เพราะมันเจ็บหู
ฮะ
อยากได้แบบ
ครับ
earbud ก็เดี๋ยวจะหาหลายๆราคาเอามานำเสนอกันแล้วกัน
ครับ
แต่ตอนนี้ขอนำเสนอแบบลักษณะลักษณะพรีเมียมก่อน เอาของดีมามาคุยกันก่อนดีกว่า
ครับ ฮะ
นะครับ นะ ก็วันนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
ฮะ ก็มีแต่รอลูกค้านั่นแหละฮะ <laughs> ครับผม
อ่า รอให้ท่านมาฟังนะครับ โอเค วันนี้ต้องขอบคุณมากครับที่ติดตามชมงานรีวิวของเรา
ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ